เกาหลีใต้พิจารณาห้ามใช้ ไอโฟน เพื่อความมั่นคง รายงานข่าวเชิงลึก หนึ่ง บริบท กองทัพเกาหลีใต้กำลังพิจารณาห้ามใช้ ไอโฟน ในอาคารทหาร มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหตุผลหลักคือ กังวลเกี่ยวกับการรั่วไหลของข้อมูลที่ละเอียดอ่อน ผ่านการบันทึกเสียง แอปพลิเคชัน National Defense Mobile Security เอ็น ดี เอ็ม เอส พัฒนาโดยกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ ใช้ควบคุมและจัดการอุปกรณ์เคลื่อนที่ ไม่สามารถทำงานบน ไอโฟน ได้อย่างสมบูรณ์ สอง ผลกระทบ ทหารต้อง เปลี่ยนไปใช้สมาร์ทโฟนระบบปฏิบัติการ Android เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม สร้างความไม่พอใจให้กับทหารบางนาย สาม ประเด็นสำคัญ ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ กองทัพเกาหลีใต้กำลังพิจารณาแนวทางอื่นๆ เพื่อลดความเสี่ยงด้านความมั่นคง มีการถกเถียงว่า การห้ามใช้ ไอโฟน เป็นวิธีแก้ปัญหาที่เหมาะสมหรือไม่ ยังมีช่องโหว่ด้านความมั่นคงอื่นๆที่ต้องแก้ไข สี่ มุมมองเพิ่มเติม ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง สนับสนุนการห้ามใช้ ไอโฟน ชี้ว่า ไอโฟน มีช่องโหว่ด้านความมั่นคงมากกว่า Android ผู้ใช้ ไอโฟน กังวลว่า ข้อมูลส่วนบุคคลจะถูกเปิดเผย สูญเสียการติดต่อกับครอบครัวและเพื่อนฝูง บริษัท Apple ยังไม่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้